ตำบักหุ่งไปที่
อุ้มอิ๋มฉันถ่าด่วนเป็นชั่วโมงแล้วเดี๋ยวนี้บัดยามใดสิแล้ว
ป้า
ผู้หนึ่งก็คาถ่ายแตรูปผู้หนึ่งก็เบิ่งแต่ TikTok เจ้าหัวอิหยังกระดอกกระเดี่ยเนาะเฮ้ย
เอาอุ้มกับมันตลกแหม
ย่านแต่คนบ่รู้จักเนาะว่าได้โทรศัพท์ใหม่นั่นนะ
รอก่อนอุ้มแป๊บหนึ่ง ป๊าดมีแตรูปงามๆเลือกบ่ถูกเลยอ่ะ อิม เลือกรูปซอยฉันแน่ โอเคก็สันคุณเอาคลิปไปเบิ่งก่อน โอเค ป้า
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปเดี๋ยวก็ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวก็โหลดแอปคุณบ่ย้านเมมเต็มติ เฝ้าเรียกเฝ้าเบิ่งนั่นเป็นหยังเฮ้ยมานี่ ให้เรียกให้ ปาด รูปคือหลายแท้วิดีโอก็หลาย เมมบ่เต็มเสยว่ะ อุ๋มอิ๋ม มันคุณใส่โทรศัพท์รุ่นใดนี่
ฉันว่าแล้ว คุณอยากได้คือซุมฉันมันบอ
แม่นแม่นแม่น
ซุมฉันใส่ Samsung Galaxy เอ สิบสี่ สมาร์ทโฟนเร็วแรง ความจุเยอะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ โหลดหนัง โหลดเพลง โหลดเกม โหลดแอปมาเป็นสิบ ก็ทำได้แบบจุใจ ไม่ต้องกลัวเมมเต็ม ที่สำคัญกล่องคมชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายงามงาม มีครบสามเลนสิถ่ายอาหารแบบใกล้ๆ หรือว่าสิถ่ายกลางทุ่งนาเห็นวิวกว้างๆก็สบาย แถมหน้าจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว สิเบิ่ง YouTube หรือว่าสิถ่ายคลิป TikTok หรือสิดาวน์โหลดหนังมาเบิ่งก็ม่วนได้เต็มตาเลยอุ้ม แถมราคาสบายกระเป๋าพร้อม
มีสองสีเท่านี้ติคุณ
แม่นแล้วอุ้มมีสองสี แต่ว่าก็งามสุสีเด้อคุณมักสีใดอุ้มของฉันเป็นสี
โอ้ ย
silver ส่วนของฉันเป็นสี black เด้องามลา
เฮ้ยฉันอยากได้ละคุณ พาฉันไปซื้อหน่อยเร็วๆๆๆๆๆ
เดี๋ยวอุ้ม กินข้าวก่อน คุณบอกว่าคุณหิวข้าวบ่แม่นติมามามาแมน
บัดยามนี้จังหยีมาส่วนฉันกินข้าวเนาะ เอาฟ้าวกินฟ้าวไปเฮาสั่น